อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิป TikTok อิงอิง ยอดวิวกระฉูด ซึมเศร้า สาวช้ำรักลั่นเขามีเมียแล้ว เรียกว่านาทีนี้ขึ้นแท่นสาวฮอตที่ใครก็จับตามองสำหรับอิงอิงอิงนภัสหลังมีข่าวว่าเป็นสาวที่ทำหน้าที่ดูแลเป๊กสัญชัย สามีธัญญ่าธัญเรศแต่ดันอยู่ไม่เป็น อยากแสดงตัวและมีตัวตน แถมยังไปยุ่งกับน้องลีย่าจนทำองค์แม่ลงป่าชาดะจนดราม่าเดือดทะลัก เป็นข่าวเป็นคราวที่ใครๆก็ตามเผือกไม่เว้นแต่ละวัน ส่งผลให้ทัวร์ลงในอินสตาแกรมของสาวอิงอิง จนเจ้าตัวต้านไม่ไหว ต้องปิดคอมเมนต์และอินสตาแกรมไป ก่อนจะกลับมาเปิดอีกครั้ง แม้กระทั่งในแอปพลิเคชัน TikTok ก็ไม่เว้นมีชาวเน็ตเข้าไปดูคลิปของอิงอิงเป็นจำนวนมาก จากช่วงแรกๆยอดวิวหลักแสน แต่คลิปหลังๆมานี้ยอดวิวพุ่งทะลุหลักล้านทุกคลิปกันเลยทีเดียว ซึ่งคลิปที่ได้รับความสนใจมากที่สุดเห็นจะเป็น 2 คลิปที่สาวใสๆ cover เป็นสาวช้ำรักแอบรักคนมีเจ้าของ โดยแสดงท่าทางกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินกับเพื่อน ทั้งที่เขามีภรรยาอยู่แล้ว โดยปลายสายพูดมาว่า แล้วเรื่องเมื่อคืนมึงอย่าบอกใครนะ เดี๋ยวเมียกูรู้ จากนั้นอิงอิงก็วางสายโทรศัพท์ แล้วร้องไห้ทันที ร้องไห้หนักมาก รวมทั้งคลิปที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า พร้อมแชร์วิธีการใช้ชีวิตท่ามกลางคอมเมนต์แย่ๆ โดยบอกว่าที่ทุกคนเห็นตนมีความสุขตลอดเวลานั้นเพราะเลือกที่จะไปหาหมอแล้วเอายามากิน เพราะตนเห็นคนอื่นใช้ชีวิตมีความสุข ตนก็รู้สึกว่าอยากเป็นแบบนั้น ตนจึงเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ควรไปใส่ใจกับคำนินทาเล็กๆน้อยๆอย่าไปเครียด เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่างตอนนี้ตนรู้สึกดาวเพราะมีคนแชร์เรื่องตนมั่วซั่วไปในทางที่ไม่ดี พูดในทางที่ไม่ดี เลยทำให้ตนเฟล แต่ก็คิดได้ว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดใครได้ นอกจากเขาจะมารู้จักเราเอง ตนเลยปล่อยชิล พยายามไม่คิดโฟกัสแต่สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ